ยังไม่สำนึก ทัศนัยนำนักศึกษามช.ยื่นขออธิการถอนฟ้อง หลังนำพวกสามนิ้วบุกยึดหอศิลป์มช.เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีที่สำนักงานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หลังจากนายสรยุทธเอี่ยมเอื้อยุทธและผู้ช่วยศาสตราจารย์ทัศนัยเศรษฐเสรี อาจารย์ภาควิชาสื่อศิลปะและการออกแบบสื่อ Media Art and Design คณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และนายยศสุนทรรัตประดิษฐ์ นักศึกษาคณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รับทราบข้อกล่าวหาร่วมกันเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่น ที่สน.ภูพิงราชนิเวศ จังหวัดเชียงใหม่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทัศนัยได้เดินเท้าจากสน.ภูพิงราชนิเวศ มายังบริเวณหน้าสำนักงานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อยื่นหนังสือถึงอธิการบดีม.เชียงใหม่ ผ่านทางนายอรัญ กันทิยะ ผู้อำนวยการกองกฎหมายมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งเป็นผู้รับมอบหนังสือดังกล่าว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทัศนัยกล่าวว่า วันนี้พวกตนเป็นตัวแทนในการยื่นหนังสือถึงอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผ่านผู้อำนวยการกองกฎหมาย โดยเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับคดีความในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รวมถึงข้อพิพาทของบุคลากรในมหาวิทยาลัย ซึ่งคดีนี้เกิดขึ้นในปีที่แล้ว ในความเป็นจริงควรจะสิ้นสุดหลังจากมีคำตัดสินของศาลปกครอง ต่อคดีพิพาททั้งหลายในปีที่แล้ว พวกผมมีความกังวล มีความสงสัยว่าคดีนี้ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้บริหารชุดใหม่ คือท่านหมอพงษ์รัก ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์พงษ์รัก ศรีบัณฑิตมงคล อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คนปัจจุบัน แล้วต้นสังกัดของผมเอง คือคณบดีวิจิตรศิลป์ เป็นผู้แทนของนิติบุคคลในการเป็นคู่ความ เป็นปรปักษ์ เป็นคู่ขัดแย้งของพวกผมทั้งสามคน ที่ถูกฟ้องในคดีความปีที่แล้วหรือไม่ แล้วท่านก็ทราบดีว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นนิติบุคคล แล้วผู้ที่ฟ้องคดีก็หมดวาระในการบริหารไปแล้ว ผ่านท่านอธิการบดีและคณบดี วันนี้จะมาทวงถามว่าบทบาทและพันธกิจของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และท่าทีของท่านผู้บริหาร ผ่านผู้อำนวยการกองกฎหมาย ถึงท่านอธิการบดีเป็นอย่างไร ต่อกรณีที่เกิดขึ้นนี้ จากกรณีนี้ถูกจับตามองจากสาธารณะอย่างกว้างขวางมาเป็นปีแล้ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทัศนัยกล่าวว่า ตอนนี้สาธารณะก็อยากทราบกันมาก เพราะทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ประกาศตัวว่าอยากจะเป็น World Class เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำหรือมหาวิทยาลัยที่มีความก้าวหน้าทางวิชาการ เป็นมหาวิทยาลัยที่มอบความสุขให้กับพนักงาน คณาจารย์และนักศึกษา มีท่าทีต่อเรื่องนี้อย่างไร นักศึกษาจะแสดงงานตัวจบก็คือการสอบ ย้อนไปเมื่อปีที่แล้ว หอศิลปวัฒนธรรมก็คือห้องสอบ แต่เมื่อจะสอบแล้วมีบุคคลบางกลุ่มไปล็อกห้องสอบ เพื่อไม่ให้นักศึกษาได้สำเร็จการศึกษา หรือมีการส่งเกรด และกลุ่มคนที่ไปขัดขวางก็ถูกฟ้องร้องคดี โดยอธิการบดีของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คนก่อน เป็นผู้มอบอำนาจ ตนอยากสอบถามบรรทัดฐานและทัศนคติของผู้บริหารชุดใหม่ โดยมีข้อเรียกร้องสองข้อ เพื่อบรรเทาความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อตัวข้าพเจ้าทั้งสาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทัศนัยระบุว่า ขอให้มีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ถอนคำแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน สภ.ภูพิงราชนิเวศ และให้ปากคำเพิ่มเติมตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏต่อศาลปกครองจังหวัดเชียงใหม่ดังที่อ้างถึง สอง ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง ผู้บริหารคณะวิจิตรศิลป์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เกี่ยวข้องกับคำสั่งในเหตุการณ์ครั้งนี้ ว่ามีความผิดเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และแจ้งความเท็จต่อพนักงานสอบสวนหรือไม่อย่างไรโดยเร็ว และหากปรากฏข้อเท็จจริง มีบุคคลที่เกี่ยวข้องกับกรณีนี้ ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ขอให้ดำเนินคดีและเอาผิดทางวินัยอย่างถึงที่สุด หากท่านไม่ดำเนินการดังกล่าวมาในเวลาอันสมควร ก็มีเหตุให้เชื่อได้ว่าท่านทราบดีอยู่แล้วถึงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับที่อ้างถึงในข้อที่หนึ่งและสองและสิ่งที่แนบมาด้วย แต่กลับเพิกเฉยและละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่ โดยไม่มีเหตุอันสมควร เป็นเหตุให้ข้าพเจ้าทั้งสามได้รับความเสียหาย ถูกดำเนินคดีทางอาญาโดยไม่เป็นธรรม ข้าพเจ้าทั้งสามจึงจำเป็นต้องดำเนินการทางกฎหมายตามขั้นตอนต่อไป ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทัศนัยกล่าว สำนักข่าว Vihok News รายงาน
ขอฝันใฝ่ ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภาวะผวังคิด กังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง หมายพดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลก มนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเธอของไทย